สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้แอดจะได้มาแนะนำวิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ว่าเฮา เผาไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไม้คายแก๊ส คงที่แล้วนะครับ ก็คือไม้คายแก๊ส 100% แล้วนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ไฟใต้เตาเฮาก็ จุดไว้ตลอดนะครับ สำหรับพัดลมก็เอาออกได้นะครับ แล้วที่นี่แอดจะได้มาเสริมก็คือนะครับ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดกิจกรรมในการ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับเฮาก็ปล่อยไว้เลยนะครับแล้วที่นี่เฮามาเพิ่มไฟนะครับ วิธีการเพิ่มไฟนะครับ ให้มันรุนแรงขึ้นเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับแอดเฮ็ดประจำนะครับคือกระตุ้น ให้มันไหม้ดีนะครับจังซี่นะครับ แอดจะโดยการที่ว่าแอดจะเอา ไม้ฟืนนะครับ ใส่ไปใน ท่อแกนกลางแน่นะครับแล้วก็ใต้เตาเฮานี่นะครับ เดี๋ยวแอดเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ FC จะเห็นสังเกตบ่ครับว่ามันแห้งขึ้นกว่าเก่านะครับ อันนี้คือกระตุ้นแก๊สให้แห้งเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ว่าอย่าพยายามใส่ให้หลายนะครับ ถ้าใส่หลายมันก็มีการแบบว่า อั้นนะครับคือมันบ่โล่ง แต่มันแห้งขึ้นนะครับ บ่มีดับนะครับ ถ้าไม้คายแก๊ส 100% แล้วบ่มีดับนะครับแต่ว่าเฮาเพิ่มไฟ ให้มันรุนแรงขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะแพ้ก้นถังเฮาเท่านั้นล่ะครับถ้าเฮาบ่ผ่อนช่วงล่างนะครับ ก้นถังเฮาจะชำรุดง่ายจังซี่นะครับแต่ว่าแอดก็ แนะนำวิธีมาบอกก็คือเพื่อความมั่นใจนะครับ ให้การเผาไหม้เร็วขึ้นแล้วก็จะได้จบเร็วๆจังซี่นะครับ แล้วอีกอย่าง วิธีการนี้ก็เอาไปใส่กับไม้ลูกครึ่งได้เพราะว่าไม้ลูกครึ่งนี่มันมีไม้สดนะครับมันเผายากนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ว่าจังหวะที่ว่าไม้เหลือจังซี่นะครับให้มันได้ไหม้ต่อเนื่องนะครับอย่าให้มันได้ เหลือส่วนฟืนจังซี่นะครับ เป็นการซอยนะครับกระตุ้นการเผาไหม้ของแก๊สนะครับ ได้ดีมากๆเลยแอดเฮ็ดประจำนะครับวิธีนี้นะครับ การเผาไหม้ก็ดีนะครับแบบนี้ครับเห็นบ่ การลุกไหม้ก็ตลอดนะครับของแก๊สนะครับพุ่งออกมา สม่ำเสมอนะครับ วิธีการนี้ก็นำไปใส่เบิ่งนะครับ ถ้าจะปล่อยไว้เลยก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับแต่ว่าถ้าเกิดเฮาต้องการความเร็วจังซี่นะครับคือ เฮาเพิ่มหัวเชื้อเข้าไปจังซี่นะครับเพิ่มเร่งกระตุ้นความเร็วขึ้นไปจังซี่นะครับ บ่ต้องปล่อยให้มันทำงานตามปกติจังซี่นะครับคือเฮากระตุ้นไปแล้วมันจะซอยให้ไหม้ในถังเฮา ไหม้เร็วต่อเนื่องไป บ่มีตกจังซี่นะครับ มันจะแห้งแห้งแห้งจังซี่นะครับ ลองนำวิธีนี้ไปใส่เบิ่งนะครับได้ผลนะครับเพราะว่าแอดเฮ็ดประจำนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดกับเตานี่นะครับ จะรู้สึกว่ามันจะลุกตลอดนะครับเพราะว่าแอดเคยประสบมาแล้วนะครับเวลาเผาไม้ ลูกครึ่งนะครับไม้สดนะครับกับไม้แห้งนะครับมันจะมี ช่วงที่ว่าเบาลงนะครับ เบาลงพอเบาลงมันเอามายากนะครับแก๊สมันจะติดเครื่องยากอย่างสินะแต่ถ้ามันติดเครื่องตลอดแห้งตลอดนี่มันก็ คล้ายๆว่าให้นึกถึง เครื่องยนต์นะครับที่มันมีโมเล่นะครับถ้ามีโมเล่นี่มันจะหมุนหมุนโมเล่มันจะหมุนซอยนะครับให้คิดแบบนั้นครับ อันที่จริงความแห้งความกระชากมันก็ปกติแต่ถ้ามันมีโมเล่นะครับมันจะเสถียรนะครับโมเล่มันจะซอยในการหมุนหมุนหมุนความแรงกระตุก ของการทำงานของเครื่องจังซี่นะครับ มันจะดีขึ้นนะครับลองไปใส่วิธีนี้เบิ่งนะครับ แอดว่ามันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าแอดใส่ประจำนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลองนำไปใส่นะครับถ้ามีอิหยังสงสัยหรือว่า มีข้อคิดเห็นอย่างใดก็คอมเมนต์มานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ